ค่ะคุณผู้ชมมาทำบุญกันนะคะกับนางเอกชื่อดังคนนี้นะคะน้องเบลล่าราณีนะคะบอกเลยนะคะว่าบุญหนุนนำหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เรื่องบุญเนี่ยคือ
ค่ะ อืม
number one ค่ะ
นอกจากภาพนางเอกดิฉันจำภาพอย่างหนึ่งเขาเป็นเจ้าภาพกฐินตลอดเลยเออ
อ๋อ จริงนะคะล่าสุดคุณผู้ชมเบลล่าจะได้มีโอกาสสร้างพระธาตุถวายหลวงปู่ศิลาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยบุญใหญ่บุญแบบว่าโอ้โหเบลล่าเองก็ปลาบปลื้มใจค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะทางวัดได้ติดต่อผ่านทางพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่านะคะซึ่งเป็นสายบุญอยู่แล้วค่ะและทันทีที่ทราบสาวเบลล่าก็ตกปากรับคำทันทีนะคะแล้วใครจะไปคิดว่านางเอกงานชุกอย่างเบลล่าคุณผู้ชมจะแบ่งเวลาเข้าวัดทำบุญได้ปีหนึ่งเป็นหลายสิบครั้งค่ะนับรวมแล้วอ่ะเจ็ดสิบจ็อบเจ็ดสิบโครงการคุณผู้ชมก็มีปีนี้นะเท่าที่ฟังนะมีทั้งไปบูรณะองค์พญานาคที่จังหวัดมุกดาหารสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่โคราชทอดพระป่าช่วยวัดที่จังหวัดนครพนมพนมนะคะแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะนี่ยังไม่นับเดือนหน้านะคะซึ่งตรงกับวันเกิดของคุณแม่ปราณีคุณแม่ของเบลล่าค่ะมีแผนพาแม่ไปทัวร์ทำบุญนะคะทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะโดยตอนนี้นะคะคุณแม่เองก็เป็นต้นบุญนะคะชวนคนอื่นทำบุญหนุนลูกสาวอีกค่ะเรียกว่าใจดีใจงามกันทั้งครอบครัวจริงๆค่ะ
ก็คือเดือนหน้าวันเกิดคุณแม่ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบเหมือนทำบุญหลายที่อยู่ค่ะ ก็แบบมีไปวัดสระเกศวัดโมลี มีไปวัดมเหยงอย่างงี้ก็ก็จะเยอะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวพาคุณแม่ไปต่างประเทศด้วยก็คือไปทำบุญด้วยค่ะ ซึ่งแบบว่ารู้สึกแบบ happy แม่มีอิสระทางการเงิน <laughs> ในการจะทำบุญที่ตัวเองชื่นชอบ คือการเหมือนทำบุญมันไม่ได้เหมือนแค่แบบเราเราสละแบบอะไรอย่างเดียวแต่ว่าเราก็ได้สร้างสร้างประโยชน์ได้สร้างวัตถุที่คนได้มากราบสักการะได้มีศรัทธามากขึ้น ก็มันเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนมี passion แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำ
น้องเมลฝากบอกนะคะเรื่องพระธาตุที่จะสร้างถวายหลวงปู่ศิลาเนี่ยค่ะถ้าได้รายละเอียดแล้วจะบอกบุญแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชมเรื่องงานเรื่องบุญก็ number one เรื่องความรักนี่ก็สุดยอดค่ะล่าสุดเนี่ยสาวเบลกับหนุ่มวิวเนี่ยเขาไปสวีทกันคุณผู้ชมไปที่ออสเตรเลียค่ะเรียกว่าเป็นทริปปุ๊บปั๊บรับโชคแชร์ภาพแบบนี้ค่ะหลายคนแซวรูปนี้นะคะเบลล่าลงค่ะหวานยันเงาอ่าเห็นแค่เงาสองคนเราก็ฟินแล้วค่ะเบลล่าพูดติดตลกนะคะว่าในมือถือภาพคู่เนี่ยมีเพียบเลยตอนเราไปสัมภาษณ์แล้วขอดูหน่อยนะบอกไม่ให้ดูอ่ะพี่แล้วที่ไม่ได้ลงเยอะนะกลัวคนอื่นแซวค่ะซึ่งทั้งจังหวะเหมาะๆเนี่ยจะรอปล่อยทีเดียวบึ้มเลย feel แบบเปิดตัวศิลปินนะคะเดบิวต์ค่ะเราก็แซวแบบนี่ก็เดบิวต์เหมือนกันนะเบลล่าเดบิวต์สู่การแต่งงานหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ก็ไม่รู้จะแบบว่าลงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบกลัวคนแบบหาว่าอวดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นวิดีโอยาวไงคะแล้วพอเราเห็นว่าเอออันนี้แบบเออน่ารักดีนะแบบเป็นแล้วก็แบบแพนขึ้นไปเป็นวิวอะไรอย่างเงี้ยในโทรศัพท์มีเยอะ ไม่ได้ค่ะ <laughs> อุ๊ย เดี๋ยวเดบิวต์แล้วบอกค่ะ เออชอบอ่านค่ะบันเทิงดีค่ะ แล้วก็ชาวเน็ตสร้างสรรค์ค่ะ มีการ create แบบอะไรมากมายค่ะ
หมายถึงชาวเน็ตชอบแซวทั้งเบลล่าแล้วก็แฟนเขาคุณผู้ชมนะคะ อีกเรื่องละค่ะ เรื่องที่แบบว่าไม่ไปโผล่งานช่องสามค่ะ เบลล่าบอกว่าจริงๆไม่ได้มีปัญหานะคะ ไม่ได้ย้ายช่องด้วยค่ะ คือว่าเขาติดงานจริงๆนะคะ แล้วก็แบบแจ้งผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ